ปัญญาและบทเรียนปฐมพยาบาล แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องนอนของปัญญา เด็กชายตัวน้อยวัย6 ขวบ เขากำลังฝันถึงการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ในป่าหลังบ้าน ปัญญาตื่นได้แล้วจ้ะ เสียงคุณย่ามะลิเรียกอย่างอ่อนโยน ปัญญาเด้งตัวลุกขึ้นทันที วันนี้เขามีแผนจะสร้างป้อมปราการลับในสวน ปัญญาออกไปวิ่งเล่นในสวนอย่างสนุกสนาน เขาเก็บกิ่งไม้ก้อนหินและใบไม้ใหญ่ ๆ เพื่อนำมาสร้างป้อมปราการของเขา ขณะที่เขากำลังยกก้อนหินก้อนใหญ่ขึ้นมาวาง ทันใดนั้น โอ้ย เขาร้องออกมาเบาๆเมื่อนิ้วไปโดนกิ่งไม้แหลมๆขูดเข้า คุณย่ามะลิได้ยินเสียงจึงรีบเดินมาดู เกิดอะไรขึ้นจ๊ะปัญญา คุณย่าถามด้วยความเป็นห่วง นิ้วผมโดนขูดครับ คุณย่ามันเจ็บนิดหน่อย ปัญญาบอกคุณย่ามะลิยิ้มอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรจ้ะ มานี่ เดี๋ยวคุณย่าจะสอนเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ คุณย่าพาปัญญาไปที่ห้องน้ำขั้นแรกคือ ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปในแผล จากนั้นเราจะล้างแผลด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง แล้วใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดรอบๆแผลเบาๆนะจ๊ะ คุณย่าอธิบาย สุดท้ายคุณย่าก็ปิดแผลด้วยพลาสเตอร์ยา เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ ปัญญาเก่งมากเลยที่ไม่ร้องไห้ ปัญญามองดูนิ้วของเขาที่มีพลาสเตอร์ยาแปะอยู่ เขาภูมิใจที่ได้เรียนรู้วิธีดูแลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ ขอบคุณครับ คุณย่าต่อไปผมจะระวังให้มากขึ้นครับ จำไว้นะจ๊ะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอีกให้รีบมาบอกผู้ใหญ่เสมอ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นช่วยให้เราปลอดภัยได้เยอะเลย ปัญญากลับไปสร้างป้อมปราการต่อ แต่คราวนี้เขาระมัดระวังมากขึ้น เขารู้สึกเหมือนเป็นฮีโร่ตัวน้อย ที่รู้วิธีดูแลตัวเอง และพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งต่อไป